เรื่องนี้ผมได้ฟังมาจากตาอ่ำอีกที แกเป็นคนเล่าเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว สมัยที่คนยังเรียกแกว่าลุงอ่ำหรืออังเคิลอ่ำ ไม่ได้แก่จนคนเรียกตาเหมือนทุกวันนี้ แกเล่าว่า วันหนึ่งหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ ประมาณสัก 5 โมงเย็น แกก็ขี่จักรยานไปที่กระท่อม เพื่อไปนอนเฝ้าสวนกล้วยของแก ซึ่งใกล้ถึงช่วงเก็บเกี่ยวแล้ว สวนกล้วยอยู่ห่างจากบ้านแกประมาณ 7-8 กิโลเห็นจะได้ ปั่นไปก็ฟังเสียงนกเสียงไม้ ชมวิวข้างทางไป เหมือนอย่างที่เคยทำเป็นประจำ กว่าจะถึงก็เกือบเกือบ 6 โมงเย็น พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าแล้ว เหลือเพียงแสงสลัวสลัว แต่ก็ยังพอมีเวลาให้แกได้อาบน้ำ ตาอ่ำแกก็เตรียมขัน สบู่ ยาสีฟัน เพื่อที่จะเดินไปอาบน้ำที่ริมสระ อยู่ห่างกระท่อมแกไปราวๆสัก 50 เมตร ซึ่งจะต้องเดินผ่านสวนกล้วยของแกไปนั่นแหละครับ เดินไปยังไม่ถึงครึ่งทาง สายตาของแกก็ไปสะดุดกับอะไรบางอย่าง ลึกเข้าไปในสวนกล้วยของแก อยู่ห่างจากแกราวๆ 20 เมตรเห็นจะได้ แกก็รีบนั่งลงแล้วแอบมองข้างก่อกล้วย ทีแรกก็คิดว่าเป็นคนมาขโมยกล้วย กำลังจะเอ่ยปากไล่ แต่พอสังเกตดีๆแล้ว ก็เห็นเป็นเงาของคนสองคน ช่วยกันหามอะไรบางอย่าง แล้วโยนลงไปในหลุม พร้อมกับหนึ่งในนั้นพูดออกมาว่า ชอบสอดรู้สอดเห็นดีนัก ก็ไปคุยกับรากกล้วยกันแล้วกัน พร้อมทั้งมองมาทางแกเหมือนจงใจพูดให้แกได้ยิน ตาอ่ำสะดุ้งเฮือก รีบเอามืออุดปากตัวเองไว้ ก่อนที่จะเผลอส่งเสียงออกมา โชคดีที่มันไม่เห็นแก ถ้าหนึ่งในพวกมันเห็นแล้วก็ พวกมันคงไม่ปล่อยแกไว้แน่ๆ ตาอ่ำแน่ใจว่านั่นมันคือศพของคนตายอย่างแน่นอน ดีนะไม่ได้ถือเอาตะเกียงเจ้าพายุมาด้วยเพราะยังมืดไม่มาก ไม่งั้นพวกมันมันคงเห็นแก แล้วส่งแกลงไปคุยกับรากกล้วยอย่างที่พวกมันพูดก่อนหน้านี้แน่ๆ แกคิดในใจ แกนั่งนิ่งไม่ไหวติ่ง แต่หัวใจเต้นเหมือนจะทะลุออกมาจากอก กลัวก็กลัว ยุงกัดก็ไม่กล้าไล่ ไม่กล้าแม้แต่ทั้งจะหายใจแรง เพราะเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ นั่งนิ่งอยู่นานเท่าไหร่ไม่รู้ ในที่สุดพวกมันก็พากันขุดดินกลบหลุมจนเสร็จ แล้วก็พากันเดินกลับไปที่รถกระบะ ที่จอดอยู่ในทางเข้าสวนกล้วย จากนั้นพวกมันก็ขับรถออกไป ตาอ่ำแกเห็นว่าเป็นรถกระบะ แต่มองไม่เห็นว่าเป็นสีหรือยี่ห้ออะไร เพราะมันเริ่มมืดแล้ว พอเสียงรถห่างออกไป ตาอ่ำก็ทรุดลงนอนกับพื้น ถอนหายใจแรงออกมาอย่างโล่งอก ความรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ แกบอกแบบนั้น พอเล่ามาถึงตรงนี้ ผมก็อยากถามแกเหมือนกันนะครับ ว่าความรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่มันเป็นยังไง แต่ผมก็ไม่ได้ถาม เดี๋ยวหาว่ากวน กลัวคนที่จะได้ไปเกิดใหม่จะเป็นตัวผมเอง วันนั้นแกไม่อาบมันแล้วครับน้ำ แกรีบเดินกลับขึ้นกระท่อม ในใจก็คิดว่าจะเอายังไงดี จะกลับเข้าหมู่บ้านในตอนเช้าไปบอกผู้ใหญ่บ้าน ให้ช่วยแจ้งตำรวจมาดู หรือจะออกไปตอนนี้เลย ถ้าออกไปตอนนี้ แล้วเจอกับพวกมันพอดีล่ะ แกคิดอยู่นานพอสมควร ในที่สุดก็ตัดสินใจว่าจะออกไปพรุ่งนี้เช้า คืนนั้นตาอ่ำแกนอนไม่หลับ นอนพลิกซ้ายพลิกขวาไปมา กลัวพวกมันอาจจะกลับมา ได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อย ก็สะดุ้ง มือคว้าไปหาปืนแก๊ปที่วางไว้ข้างๆตัว หรือตอนนั้นพวกมันอาจจะเห็นแก แต่ทำเป็นไม่เห็น แกคิดในใจ พวกมันอาจรอแกหลับหรือเผลอแล้วมาฆ่าปิดปากก็เป็นได้ พวกมันมีปืน แถมยังมีกันสองคน แต่ปืนแก๊ปของแกยิงได้ทีละนัด ยิงเสร็จกว่าจะบรรจุดินปืนก็ต้องใช้เวลา จะเอายังไงดี ขณะที่แกครุ่นคิดอยู่นั้น ก็มีเสียงรถขับช้าๆผ่านถนนหน้ากระท่อมแกไป ผ่านไปไม่นานนัก แกก็ได้ยินเสียงเหยียบใบกล้วยแห้งๆเป็นจังหวะ เหมือนมีคนเดินเข้ามาในสวนกล้วยหลังกระท่อม เอาแล้วไง แกโพล่งออกมาเบาๆ ในขณะที่แกเงี่ยหูฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจ จู่ๆก็มีหมาที่ไหนก็ไม่รู้ หอนโหยหวนห่างจากกระท่อมไม่ไกล แกอดไม่ได้ที่จะมองออกไปนอกหน้าต่าง คืนนี้เป็นคืนเดือนหงาย มีลมพัดเข้ามาทางหน้าต่างที่เปิดไว้รับลม พร้อมกลิ่นเหม็นพัดเข้ามา เสียงใบกล้วยถูกลมพัดกระทบไปมา ปกติตาอ่ำแกก็ไม่ได้เป็นคนกลัวผีกลัวสางอะไร แต่ในสถานการณ์บวกกับบรรยากาศแบบนี้ เป็นใครก็สติแตกได้เหมือนกัน มันบ้าอะไรเนี่ย มึงจะเล่นกูทั้งคนทั้งผีเลยหรือไงวะ ตาอ่ำแกสบถออกมาเบาๆ พร้อมทั้งจับปืนไว้แน่น แกจ้องหน้าต่างเป็นระยะ พร้อมทั้งเงี่ยหูฟังเสียง และสอดส่ายสายตาไปมา จะผีหรือคนถ้าโผล่เข้ามาจะยิงไม่เลี้ยง แกว่า เป็นแบบนี้อยู่สักพัก เสียงพวกนั้นก็หายไป ดึกสงัดตาอ่ำสะดุ้งตื่นจากการเคลิ้มหลับไปด้วยความเพลีย พร้อมทั้งจับปืนไว้แน่น รถตาอ่ำพึมพำออกมา รถคันนั้นแกจำเสียงมันได้ แกแอบมองมันจากหน้าต่างกระท่อม รถผ่อนความเร็วเมื่อมาใกล้ทางเข้ากระท่อมของแก จากนั้นสักพักมันก็เร่งเครื่องออกไป ทีนี้ตาอ่ำหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง พวกมันขับรถไปมาแบบนั้นอยู่หลายรอบ ตาอ่ำเลยตัดสินใจกลับเข้าหมู่บ้านในตอนนั้นเลยไม่รอเช้า โดยอาศัยที่พวกมันไปคนละทางกับทางไปหมู่บ้าน แกสะพายปูนแก๊ปคู่ใจ ใช้การเดินเลาะริมถนน กะว่าถ้ารถมันกลับมาก็จะแอบเข้าข้างทางเอา ตาอ่ำกึ่งเดินกึ่งวิ่ง นานนับชั่วโมง อาจเป็นโชคดีของแกที่ตอนเดินมาไม่เจอกับรถของพวกมัน ในที่สุดก็มาถึงหมู่บ้าน แต่ก็ยังไม่สว่าง จะไปปลุกผู้ใหญ่บ้านตอนนี้เลยก็ยังไงอยู่ บวกกับตัวเองก็ยังไม่ได้นอน เดินจากสวนมาก็ไกลพอสมควร กะว่าพรุ่งนี้จะออกไปแต่เช้ามืด แกเลยตัดสินใจขึ้นบ้านนอนพักเอาแรง เช้ามืดวันต่อมา หลังจากเอาน้ำลูบหน้า บ้วนปากอย่างรีบเร่ง ตาอ่ำก็มุ่งไปที่บ้านผู้ใหญ่เสียง ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านทันที หลังจากที่เล่าเหตุการณ์ให้ผู้ใหญ่เสียงฟังอย่างละเอียดแล้ว ผู้ใหญ่เสียงก็พาตาอ่ำไปสถานีตำรวจ หลังจากให้ปากคำกับตำรวจไม่ถึงชั่วโมง ตำรวจพร้อมด้วยตาอ่ำก็เดินทางมายังที่เกิดเหตุ พอมาถึงสวนกล้วย ตาอ่ำก็ลมแทบจับ สวนกล้วยของแกจากที่เคยเขียวชอุ่ม ลูกดกเต็มเครือก็ถูกตัดเอาไปหมด ต้นที่สูงเกินกว่าจะเอื้อมมือตัด ก็ถูกโค่นลงมา ทิ้งไว้เพียงแต่ตอโผล่พ้นดิน พื้นเต็มไปด้วยเศษใบฉีกขาด กับกล้วยบางส่วนที่กระเด็นออกจากเครือ ร่องรอยล้อรถยนต์ลึกชัดเจน ลากยาวจากปากทางเข้าสวน ลึกเข้าไปด้านใน เหมือนกับว่ามันถูกใช้บรรทุกของหนักออกไป ส่วนตรงที่ตาอ่ำอ้างว่าเป็นที่ฝังศพนั้น ตำรวจขุดขึ้นมาก็พบว่าเป็นแค่ถุงขยะสีดำที่มัดให้รูปร่างคล้ายคน เต็มไปด้วยเศษอาหารเน่าเปื่อย และขยะปะปนกันทั้งเศษเนื้อสัตว์ หนังเน่า และผักผลไม้ที่ส่งกลิ่นเหม็นขมคอ มันคงใส่ไว้เพื่อให้คล้ายกลิ่นศพจริงๆ และที่สำคัญห่างจากตรงนั้นไปไม่ถึง 5 เมตร เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พบกับเครื่องเล่นเทปปริศนาอันหนึ่ง ที่ยังมีเทปม้วนหนึ่งติดอยู่ข้างใน พอตำรวจกดเพลย์เทปม้วนนั้นดู ก็มีแต่เสียงหมาหอน เท่านั้นแหละ มันเป็นการจัดฉาก ตาอ่ำเข่าทรุดลงนั่งอย่างคนหมดแรง แล้วตะโกนออกมาด้วยความเจ็บใจด้วยเสียงสะอึกสะอื้นว่า โอ้ พระเจ้าช่วย คุณหลอกดาวน์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องจัดฉากปล้น หากชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ